กับรายการนะครับ Ford ปังปุริเย่นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับผมตัว Wildtrak นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร วันนี้นะครับ เจ้า Wildtrak ตัวนี้นะครับ ปรับโฉมหน้าเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะครับผม ออกมาลงตัวมากๆเลยนะครับ ก็เป็นคันหนึ่งนะครับที่น่ารีวิวมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Wildtrak เราเนี่ยมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ จากราคาเดิมนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ราคาก็ปรับมาเพิ่ม สามพัน บาทนะครับ เป็น เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน นะครับผม วันนี้นะครับลูกค้าได้เพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้างนะครับ โปรโมชั่นพิเศษของเรานะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนี่นะครับผม กระจกนิรภัยของเรานะครับ เป็นแบบนะครับผม สองชั้นนะครับ กรณีนะครับลูกค้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาจะแตกเป็นใยแมงมุมนะครับ จะไม่เป็นเม็ดนะครับ จะไม่แตกใส่ตานะครับผม จมูกหน้านะครับผม เป็นทรงฟิต หรือว่าทรงแรดนะครับผม เป็นแบบเต็มแผ่นนะครับผม ให้สีเดียวกับตัวรถและตัดดำด้านนะครับ นี่ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไบ แอล อี ดี เลยนะครับผม ไบ แอล อี ดี นี่คือหลอดสูงต่ำนะครับ ในหลอดเดียวกันนะครับ ส่องสว่างได้ไกลนะครับ ทำให้ลูกค้าเนี่ยทัศนวิสัยในการเห็นกลางคืนได้ดีนะมากๆนะครับผม กระจังหน้าแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะครับ ให้สีดำเงานะครับผม เพิ่มความหรูหราในตัวรถนะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี สามขีดด้วยนะครับ กระจังหน้าเห็นได้ว่าเป็นแผงรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับผม ทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับผม มาที่ไฟอะคริลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัว C นะครับผม พร้อมอะคริลิกสีดำนะครับ แสดงเห็นว่าตัวนี้เป็นแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ชายกันชนด้านล่างนะครับ ก็ยังคงเซ็นเซอร์รอบคันไว้เช่นกัน เพราะว่าคันนี้มันมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ ชายกันชนด้านหน้าก็จะทำเป็นสีดำให้ด้วยนะครับ เพราะว่าชายกันชนตัวนี้จริงๆของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นสีสีบลอนด์หรือสีเงินนะครับผม เปลี่ยนเป็นสีดำให้ด้วย ออกแบบมาได้ลงตัวมากๆนะครับผม ซุ้มล้อนะครับผม มาพร้อมกับตัวชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ชิ้นงานของเราจะยิงซิลิโคนให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพิ่มความแนบแน่นของชิ้นงานนะครับ ทำให้ไม่หลุดล่อนขณะวิ่งนะ ออกมานี่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาได้มาลงตัวนะ ผมว่าสวยอยู่นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับ แต่ให้หน้ายางเพิ่มเป็น สอง หกห้า นะครับ เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ ทำให้รถดูสูงขึ้นนะ สเปคนี้ผมว่าก็สวยดีนะครับ เต็มซุ้มดี เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผม แม็กเลนโซ่นะครับ สติกเกอร์สาดโคเล็กน้อย ลูกค้า request มาเบาๆนะครับ ตัวนี้ใส่ กันสาดด้านข้างให้ด้วยนะครับสี่ชิ้น ตัวราวหลังคาของ Wildtrak เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ sport bar ก็มีอยู่แล้วนะครับผม ใส่กันรอยด้วยนะครับ กันรอยมือเผื่อเวลาเปิดรถ มันจะกันรอยขูดขีดของนิ้วหรือว่าแหวนได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นพวก smart keyless นะครับผม สามารถล็อกรถ หรือว่าปลดล็อก ได้เลยนะครับ หากเรามีกุญแจอยู่ที่รถนะที่ตัวนะครับ ระยะไม่เกินหนึ่งเมตรนะ ลงตัวมากๆเลยครับผม ไฟหลังนะครับ ก็เปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับผม เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม โคมเนี่ยเขาก็จะรมดำมาด้วยนะ กลางคืนนี่สวยมากๆเลยนะครับ ก็ Wildtrak เราก็จะมี อ่า เซ็นเซอร์ ท้ายนะครับผมพร้อม อ่า กล้องถอยหลังนะครับผม อันนี้ก็จะแสดงภาพที่หน้าจอของตัวรถเลยนะครับ พร้อมกับ มีเสียงด้วยเวลาถอย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่า ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ ตรงนี้ก็จะมี torsion bar นะครับผม ทำให้ตัวฝาท้ายของเราเนี่ยเบาขึ้นนะครับ เพราะว่าวัสดุของเรานี่ค่อนข้างจะหนานะครับ เป็นเหล็กแข็งเหล็กแข็งนะ ตรงนี้ครับผมก็เป็นสลิง ดูผมจะทำมือเดียวยกขึ้นได้เลยนะครับผม นิ้วเดียวด้วยนะครับ นิ้วเดียวด้วย เบามากๆนะครับผม ตัวกระบะเนี่ยเรามี liner ให้อยู่แล้วนะครับผมพร้อม ช่องต่อไฟแคมปิ้งนะครับ ไปดูภายในกันบ้างดีกว่า อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เกียร์ธรรมดาเราก็จะเป็นหกสปีดนะครับผม พร้อมเกียร์ถอยหลังเป็นคีบยกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ สามารถปิดได้ แล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ อี เอส พี แล้วก็ diff lock ไฟฟ้านะครับ เป็นจอ แปด นิ้วนะครับ มี Navigator Offline นะครับผม สามารถ นำทางได้โดยไม่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็น แบบดาวเทียมเลยนะครับผม หรือว่าเราจะดึง Google Map จากโทรศัพท์เราก็ได้นะครับผม ทั้ง Apple และ Android รองรับกับตัวนี้ได้ครับผม ก็ Wildtrak นะครับเขาจะเดินนี่นะครับผมตะเข็บสีส้มนะครับ เป็นแบบ soft touch เลยนะครับ ตัว ชุดด้านหน้านะครับผม คอนโซลด้านหน้า พวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นตัดสีส้มให้ด้วย multifunction นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นพวก cruise control limit control นะครับผม ก็สามารถตั้งค่า ฝั่งขวาเนี่ยจะตั้งค่า entertainment นะครับ ฝั่งอ่ะฝั่งขวาจะตั้งค่าการขับขี่นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยตั้งค่า entertainment นะครับผม ก็ทำให้ลูกค้าไม่ต้องละมือนะครับ หรือละสายตานะครับผม ไปดูที่จอก็สามารถเพิ่มความปลอดภัยได้ด้วย กระจกหลังนะครับ เป็นตัดแสงอัตโนมัติ เวลาที่รถข้างหลังเนี่ยยิงไฟสูงใส่เรามันก็ตัดเป็นแสงสีฟ้านะครับ ทำให้เราไม่ปวดตาไม่แสบตานะครับผม ก็จะมีระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวในรถด้วยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลย สมมติกรณีลูกค้าลืมสัตว์เลี้ยงหรือว่าลูกหลาน เด็กๆเนี่ย ล็อกรถไปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดการเคลื่อนไหวในรถสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาทีเนี่ย รถเขาจะ alarm เป็นเสียงครับ แจ้งให้เตือนว่า มีคนอยู่บนรถนะ มีสัตว์เลี้ยงอยู่บนรถนะ นี่ครับผม ไฟหน้านะครับผมก็ มีทั้ง ธรรมดาอัตโนมัตินะครับผม สามารถปรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็น dimming นะครับ สมมติว่ากลางคืนมันทิ่มตามากอะไฟตรงหน้าจอเราสามารถลดได้นะครับผม นี่เป็นไฟหรี่ไฟปกติไฟอัตโนมัตินะครับผมปรับได้เลย นี่เป็นไฟตัดหมอก ไฟส่องกระบะท้ายนะครับผม สมมุติว่ารถเราจอดใน garage เนี่ยครับตัวเนี้ย มันมืดใช่ไหมครับ มันก็เป็นไฟส่องกระบะท้ายให้เราด้วย หาของใน garage อย่างเงี้ยครับผมในโรงรถ อันนี้ก็เป็นปรับ กระจกนะครับผม กระจกไฟฟ้า อันนี้เป็นปรับพับเก็บนะครับผม แอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ แยกอิสระซ้ายขวา สมมุติว่ากรณีผู้โดยสารเนี่ยหนาวก็ เพิ่มฮีตเตอร์ได้นะครับผม ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากครับมากครับผม ตัวนี้นะครับสมมุติว่าบรรทุกข้างหลังนะครับผม ไฟมันลอยแล้วก็ปรับลงมาได้นะครับ ไม่ให้ไฟทิ่มตาชาวบ้านก็กดออกมาแล้วก็ปรับได้ ของเราเป็นแบบตัวนี้ที่ผม present ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาครับ จะมี มีคลัตช์มีเบรกมีคันเร่ง สตาร์ทนี่ต้องเหยียบทั้งเบรกทั้งคลัตช์นะครับ ถึงจะติดเป็น safety ของเรา มีแถมกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับผม บุด้านข้าง soft touch ทุกอย่างนี่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับผม สวยงาม นี่ครับผม scuff plate ก็ส่องสว่าง ในเวลากลางคืนด้วย เบาะด้านท้ายก็จะมี นี่ครับผมตัวแปลงอะแดปเตอร์นะครับ เป็นเสียบไฟบ้านก็ได้นะครับผม อย่างกรณีเราลืม ต้องติดต่อลูกค้าเร่งด่วนโน้ตบงโน้ตบุ๊กแบตหมดก็มาเสียบเพิ่มพลังงานไฟที่นี่ได้นะครับผม หลังคาตัวนี้จะต่างกับจากตัว เอ็กซ์ ที นะครับเป็นสีดำนะครับผม เอ็กซ์ ที ก็จะเป็นสีครีม รายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะครับ พวก cruise control limit control การใช้งานต่างๆเนี่ยผมเคยรีวิวไปหมดแล้วพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ แปรผันตามความเร็วผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับผม ค่อนข้างจะเสถียรมากๆนะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย เบา ขณะที่แบบมีความเร็วต่ำเนี่ยเขาจะเบามากๆเลยนะครับ แต่ถ้ามีความเร็วสูงขึ้นมาเนี่ยเขาจะหน่วงเพื่อความปลอดภัย ก็ Wildtrak ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับผม ก็ผมมารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนโปรโมชั่นก็อย่างที่เห็นนะครับ เราแต่งให้ฟรีเลย ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนก็ลองทัก อ่า ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้กับทีมงานปังปุริเย่เราได้ดูแลนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Wildtrak เกียร์ธรรมดาตัวนี้ปรับราคาขึ้นมา สามพัน นะครับ เป็น เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวหน้ามีรถรุ่นไหนเดี๋ยวเราพาไปชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฟอร์ดปังปุริเย่ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ